คือส่วนตัวผมไม่รู้ไม่ได้รู้จักคุณแอฟเป็นงานส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของแฟนคลับหรือใครก็ไม่ทราบเหมือนกันตั้งเรื่องนี้ขึ้นมา ผมก็เพิ่งทราบได้ไม่กี่วันนี้เหมือนกันครับ
ความรู้สึกแรกที่ทราบมันเป็นยังไงพี่แพท
ประหลาดใจ เพราะไม่น่าจะมาเชื่อมโยงกันได้นะครับเอ่อเพราะว่า โดยผมก็ไม่รู้ว่าเขามองยังไงนะเออว่าเขาคิดอะไรยังไงเหมือนกันนะผมผมเดาไม่ออกเหมือนกัน ว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ได้ยังไงครับ
แต่ส่วนตัวพี่แพทรู้จักพี่แอฟ
รู้จักสิครับ ใครก็รู้จักครับ เขาเป็นนักแสดงแล้วก็พิธีกรที่มีความสามารถมากครับ แล้วก็สวยมากด้วยครับ
ใจเรามันเป็นยังไงพี่พอมันมีกระแสนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม รู้สึกตกใจแล้วก็ประหลาดใจมากว่าเออเขาจับมุมไหนอะคืออยากจะทราบไงว่า ตอนที่เขาคิดเนี่ยเขามองเห็นอะไร ผมว่า เขาอาจจะมองเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะมองมองข้ามไปก็ได้อะไรบุคลิกหรือเปล่าหรือ อะไรมันค่อนมันค่อนข้างต่างนะผมว่าครับ
จริงๆเรามองเห็นความเป็นไปได้ไหมพี่แพทว่าเฮ้ยถ้าในอนาคต จะเล่นละครกับพี่แอฟจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่ทราบนะครับ แล้วก็เรื่องงานละครตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้อยู่ในใจนะครับ อยากจะมุ่งไปเรื่องงานเพลงก่อนนะครับ แต่ตัวเองไม่ได้ปิดกั้นเรื่องงานละคร เคยได้ลองแล้วก็รู้สึกว่าเป็นงานที่สนุกดี แล้วก็น่าสนใจ เห็นนี้ว่าอาจจะต้องหลังๆจากงานเพลงงานคอนเสิร์ตอะไรพวกนี้ไปก่อนครับ
อ่ะแต่พอมีกระแสนี้มันก็มีบางส่วนห่วงเนาะแฟนคลับบางห่วงห่วงพี่แพทบ้างห่วงพี่แอฟบ้างอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เราเรามองยังไงพี่ในมุมของ
ครับ ครับ ก็ ผมว่าไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องจิ้นเรื่องที่เขาจินตนาการขึ้นมากันเองอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับ ครับ
ก็คือเรียกว่าแฟนๆอยากเห็นผลงานแหละอาจจะอยากเห็นพี่แพทเล่นละคร
ครับ อืม ก็เป็นไปได้ ก็เป็นไปได้
แต่ส่วนตัวปลื้มตัวพี่แพทเองปลื้มพี่แอฟไหมคะ
อืม ก็เขาเก่งนะ แล้วก็สวยด้วยอะไรเงี้ย ก็ก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถมากครับ
ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะพี่แพทถ้ามีโอกาส
ครับเป็นเรื่องของอนาคตครับ ครับ
อ๋อ
เป็นไงบ้างครับสำหรับตัวแม่แอฟเอง
<chuckles> ต้องทราบแล้วล่ะค่ะ <chuckles> ข่าวเยอะมากเลย ค่ะ แล้วก็ได้ดูการสัมภาษณ์ของคุณแพทน่ะนะคะ ก็รู้สึกขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ คือคุณแพทให้สัมภาษณ์ดีมาก แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งมากค่ะ
จริงๆได้เคยเจอกันบ้างหรือยัง
คือ ไม่เคยเจอกันเลยค่ะ สักครั้งเดียวเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกเหมือนคุณแพทเหมือนกันค่ะว่า ก็งง ๆ เหมือนกันว่า ว่ามาเชื่อมโยงกันได้ยังไง หมายถึงว่า ดูไม่ ดูอยู่กันคนละวงการ คือนักร้องกับนักแสดง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า สุดท้ายแล้วถึงไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดมันสร้างความสุขให้กับ ให้กับคนอ่านข่าวหรือคนดูก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ
คนก็อยากเห็นเราเล่นละครคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้ต้องแล้วแต่คุณแพทจะให้เกียรติมาเล่นละครไหมคะ <chuckles>
มีคอมเมนต์มาว่าเป็นเหมือนดอกฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่อีกมุมหนึ่ง เอออีกมุมหนึ่งที่พี่แพทเขาดูโจมตี
อุ๊ย แอฟว่าไม่ว่าจะกับคุณแพทหรือกับใครก็ตาม เรา เราก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่อยากให้คิดแบบนั้นน่ะค่ะ ค่ะ
ครับส่วนตัวพี่แอฟก็ยินดีจิ้นเสมอถ้าเกิดมีโอกาสได้ร่วมงานกันเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานก็พร้อมเสมอค่ะ
ปิดท้ายภาพ